สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสูตรคำนวณเก่าเล่าใหม่สูตรนี้เนี่ยก็คือวิ่งหลักหน่วยล่างนะ วิ่งแต่ละหลักเนี่ยเขาก็จะมีวิ่งหนึ่งตัวเนาะ ก็อันนี้เนี่ยวิ่งหนึ่งตัวเนี่ยของเราเนี่ยมาแค่หลักหน่วยล่างนะหลักสิบล่างนี่ผิดนะคะเพราะว่าเขาออกเก้าสี่ใช่ไหมล่างแต่ว่าบนเนี่ย บนอ่ะออกหกศูนย์หกนะคะ แล้วก็ล่างออกเก้าสี่ ดังนั้นเลขสี่ตัวนี้ค่ะก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างอ่ะใครเห็นนะคะสูตรนี้ ช่วยกรุณาพิมพ์บอกว่าเห็นด้วยเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่เนาะ เขาก็จะได้กลับย้อนไปดูสถิติในงวดที่ผ่านมาว่าอ่าเราลงไปวันไหนอย่างไรนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรนี้เราคำนวณในงวดต่อไปก็จะคำนวณเหมือนเดิมก็คือหลักร้อยคูณเจ็ดบวกหลักสิบบนคูณห้าบวกหลักสิบล่างนะคะ คูณสี่นะอันเนี้ย บวกหลักสิบล่างคูณสี่นะ อ่าบวกหลักหน่วยล่างคูณสี่บวกแปดคงที่เท่ากับ x นะอันนี้เขียนผิดไปนะคะแต่ว่าเราคูณถูกแล้วนะสองสี่แปดบวกกับ แปดสี่ สิบแปด สามสิบสองเนี่ยนะคะก็คือผลผลรวมอะถูกต้องแล้วแต่ว่า มีคนท้วงมาอยู่ล่ะตอนนั้นอะบอกว่าอะไรนะ เขียนผิดนะหลักสิบล่างต้องคูณสี่นะแต่ตรงนี้เราเขียนสี่แล้วแต่เรามาเขียนตรงนี้ผิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูของงวดต่อไปอันนี้ไม่งงนะเพราะว่าเราคำนวณถูกแล้วนะคะนี่ไม่งงนะ อ่าทีนี้เรามาดูในแผ่นชีตถัดไป สำหรับงวดต่อไปนะขออนุญาตยกมาที่แผ่นชีตใหม่ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะหลักร้อยคูณเจ็ดนะคะบวกกับหลักสิบ หลักร้อยคูณเจ็ด นะบวกหลักสิบบนคูณห้าบวกหลักสิบล่างคูณสี่บวกหลักหน่วยล่างคูณสี่บวกแปดคงที่ด้วยอย่าลืมอ่าทีนี้เราก็มาคูณนะ ท่านไหนประสงค์จะย้อนสถิติกลับไปก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆได้นะคะ หก เจ็ด สี่สิบสองบวกกับศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะคะ บวกกับ เก้า สี่ สามสิบหกนะคะบวกสี่ สี่ สิบหกนะคะ เพราะฉะนั้นสองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่อย่าลืมบวกสองบวกแปดคงที่สิบสี่บวกแปดก็ได้ยี่สิบสองดังนั้นจะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะอันนี้ไม่อาจทราบว่าจะมาหรือไม่มาอย่างไรนะก็เป็นสองบวกหกบวกหกบวกกับแปดคงที่นะคะก็ได้ยี่สิบสองก็จึงได้เลขสองตรงนี้นะท่านไหนประสงค์จดสูตรอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะจดสูตรให้เพราะว่าครั้งก่อนนะจดสูตรตัวคูณของหลักสิบผิดพลาดไปแต่ว่าเราคูณผลลัพธ์ถูกแล้วนะ ก็จะเป็นตำแหน่งของหลักร้อยนะคะคูณด้วยเจ็ด บวกกับหลักสิบบน คูณห้า บวกด้วยตำแหน่งหลักสิบล่าง คูณสี่อ่าตรงนี้นะ ที่งวดที่แล้วทำการแก้ไขให้ตรงนี้นะคะ บวกกับหลักหน่วยล่าง คูณสี่ค่ะ อย่าลืมบวกแปดคงที่ด้วย เท่ากับ x อ่าทีนี้ถ้าหลักสิบล่างผิดพลาดเราก็จะไปแก้ไขตำแหน่งของหลักสิบล่างให้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่เข้าใจนะหลักหลักไหนเดิน เราก็จะนำมาต่อให้ก่อน ส่วนหลักไหนที่ขาดหายไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆนำมาไล่เรียงให้ภายหลังนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่มาเป็นแรงใจในการรับชมรับฟัง การรับฟังรับชมก็ต้องมีสติด้วย ขอบพระคุณอีกครั้งสวัสดีนะคะ